สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ เรามาต่อกันที่ Fairy Tale Island นะคะ ซึ่งเป็นอีเวนต์ อ่า ตอนนี้เลยนะคะ ก็อยู่ที่ Dorothy Dragon นะคะ ตอนนั้นชิ้นส่วนไม่พอเนาะ จากคลิปแรกนะคะ ตอนนี้เก็บมาแล้ว สามพันสี่ร้อย กว่าชิ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ Happy Hour อีกประมาณ สิบ นาทีนะคะ เรารีบเลย เพราะว่ามันลดราคาอยู่ค่ะ อ่า เห็นปะ มันจะถูกลง ถ้าเราเจอช่วงนี้เรารีบเดินนะคะ ถ้ามีชิ้นส่วนแล้ว ได้การปลดล็อกมังกรอีกตัวหนึ่งมานะ เย้ ได้โดโรธีดราก้อนอย่างที่อยากได้แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นมังกรตัวใหม่นะคะ ของ อ่า ทั้งเกมเลย คือแจกแค่อีเวนต์นี้นะคะ ตอนนี้ อ่า มังกรตัวใหม่ ดูไข่ดีกว่าว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ไหน นี่ไง เห็นไหมโดโรธีดราก้อน เป็นมังกรผูกโบมีวิกด้วยนะคะ แล้วก็มีไอตัวเล็กๆนะที่บินตาม มันคือตัวอะไรอะ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าเราจะปลดล็อกมังกรอะไรต่อนะ ก็มีให้เลือกสามตัวค่ะ มี Rockefeller มี อ่านี้ชื่ออะไรเนี่ย Double Metal นะคะ Rockstar Rockstar นี่ได้ปลดล็อกแล้วใช่ปะ มีกุญแจแล้วนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง โอโตโรชินะคะ ต้องเก็บชิ้นส่วนให้ครบก่อนนะ ถึงจะไปเลือกปลดล็อกนะคะ อันนี้ทรายขอไม่เรียงแล้วกันในการเล่นอีเวนต์ครั้งนี้นะคะ ถ้าปลดล็อกมังกรตัวไหนได้ก็อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบเลือกปลดล็อกก่อนอ่ะ ไม่เรียงนะ นี่มันเพิ่งรู้ว่ามันมีกดแว่นขยายแล้วมันจะวิ่งไปหาด้วย แล้วตัวไหนกันดี Rockefeller นี่เป็นมังกรเหมือนหัวขโมยปะ ใช่ไหมอะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะว่าคลิปหน้านะคะทรายจะปลดล็อกตัวอะไรก่อนระหว่างสามตัวนี้นะ เจอกันใหม่นะคะ ฝากติดตามช่องด้วย แล้วก็ติดตาม อ่า Fairy Tale Island นะคะ ซึ่งเป็นอีเวนต์ตอนนี้เลย ก็จากแถบด้านล่างนะคะ หรือว่าเป็นปุ่ม Subscribe สีแดงใต้คลิปอีกทีนึงก็ได้ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูไว้นี้ก่อน กดเคลม อะไรเนี่ย เอาอีกแล้วค่ะ เน็ตแบบโหลดไปโหลดมาคือสีน้ำเงินอีกแล้ว ไม่โหลด งั้นไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ